สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสำคัญเกี่ยวกับภาวะช็อกในสัตว์เลี้ยงครับ ซึ่งเป็นภาวะที่พบบ่อยในสถานการณ์ฉุกเฉิน เราอาจจะคุ้นหูกับคำว่าภาวะช็อก แต่เราอาจจะนิยามของภาวะช็อกผิดไปจากทางสัตวแพทย์ก็ได้ ภาวะช็อกนี้เราตีความเกิดจากการที่เนื้อเยื่อโดยเฉพาะในสมองของเรา ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อที่สำคัญที่สุดในร่างกาย ว่าได้รับออกซิเจนเพียงพอหรือไม่ ซึ่งหากปล่อยไว้โดยที่ไม่รับการรักษา อาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตหรือมีภาวะสมองตายครับ ภาวะช็อกสามารถแบ่งไปได้ 3 ประเภทหลัก ได้แก่ 1. Hypovolemic Shock 2. Distributive Shock 3. Cardiogenic Shock เพื่อจะให้เข้าใจง่ายขึ้น ผมจะเปรียบเทียบภาวะช็อกต่างๆ กับระบบประปาครับ ภาวะช็อกอันแรก Hypovolemic Shock เท่ากับน้ำที่อยู่ในระบบประปาของเราครับ Hypovolemic Shock เปรียบเหมือนกับสถานการณ์ที่น้ำในถังเก็บน้ำหรือในแหล่งน้ำของระบบประปาเรามีน้อยจนเกินไป หากน้ำไม่เพียงพอ ระบบประปาถึงจะทำงานปกติแค่ไหน ก็ไม่สามารถจ่ายน้ำไปที่ปลายทางได้ ซึ่งปลายทางนี้เองเราก็จะโฟกัสที่ตัวสมองและอวัยวะภายในสำคัญสำคัญของเราครับ โดยภาวะนี้หากในชีวิตจริงแล้วเราจะเกิดกับภาวะที่สูญเสียของเหลวจากร่างกายเป็นปริมาณมาก ไม่ว่าจะเป็นเลือดจากการเกิดอุบัติเหตุ หรือน้ำจากภาวะเช่นท้องเสียหรืออาเจียน ภาวะต่อไป Distributive Shock ภาวะนี้จะขอเปรียบกับท่อของระบบประปาครับ Distributive Shock เนี่ยขอให้จินตนาการว่าท่อของระบบประปาในร่างกายของเราเนี่ยสามารถหดหรือขยายก็ได้ครับ แม้ว่าเราจะมีปริมาณน้ำหรือเลือดในปริมาณเท่าเดิม แต่ว่ามีภาวะหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ท่อในร่างกายมีการขยายตัวผิดปกติ เมื่อท่อขยายตัวผิดปกติ แรงดันน้ำก็จะลดลงทำให้ร่างกายและอวัยวะบางอย่างไม่มีการไหลเวียนของตัวน้ำซึ่งก็คือเลือด ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญที่จะนำพาออกซิเจน และสารอาหารรวมถึงนำของเสียออกจากอวัยวะนั้นๆ ออกไปทิ้งได้ครับ ตัวอย่างเช่น สุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์อายุ 6 ปีถูกแมลงกัดต่อย มีอาการแพ้อย่างรุนแรง หายใจลำบากชีพจรเบา อาการนี้เรียกว่าอาการ anaphylactic shock ซึ่งจะเป็นตัวย่อยของ distributive shock และก็เป็นผลทำให้เกิดการขยายตัวของหลอดเลือดในร่างกายครับ ต่อไปภาวะ cardiogenic shock ซึ่งผมจะเปรียบเป็นเหมือนปั๊มของน้ำในระบบประปาครับ Cardiogenic โดยตัวของมันแล้วก็หมายถึงหัวใจนี่แหละครับ เมื่อน้ำในระบบประปาปกติ ท่อในระบบประปาปกติ แต่ตัวปั๊มในระบบประปาไม่ปกติ ร่างกายหรืออวัยวะต่างๆ ที่ต้องการแรงดันของน้ำหรือเลือดไปหล่อเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นสมองหรือส่วนต่างๆของร่างกาย ก็จะได้รับเลือดที่น้อยลง ภาวะนี้อาจจะเกิดได้ตั้งแต่หัวใจที่ปั๊มได้ไม่มีประสิทธิภาพ เช่นภาวะ fibrillation ต่างๆ หรือมีการปั๊มเฉพาะหัวใจห้องล่าง หรือรวมไปถึงภาวะที่ปั๊มหยุดทำงานไปเลยก็คือภาวะหัวใจหยุดเต้นครับ ตัวอย่างเช่น แมวพันธุ์เปอร์เซียอายุ 8 ปีมีอาการหายใจลำบาก พบว่ามีน้ำท่วมปอดและภาวะหัวใจล้มเหลว เหมือนกับว่าน้ำจ่อจะเข้าปั๊ม แต่ปั๊มไม่สามารถออกมาปั๊มน้ำออกมาได้ อวัยวะที่อยู่ก่อนหัวใจก็คือปอดครับ น้ำก็เลยคั่งอยู่ที่ปอด นี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆที่จะทำให้เข้าใจของภาวะช็อกในรูปแบบต่างๆ ซึ่งจะมีการแก้ไขและการประเมินสัญญาณชีพที่แตกต่างกันครับ วันนี้เชื่อว่าเนื้อหาที่ทุกท่านได้รับฟังรับชมจะมีประโยชน์ต่อการแก้ไข และก็การจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินในสัตว์เลี้ยงของท่าน หากมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ในระบบ PSU Move ได้เลยครับ วันนี้ผมหมอกิตขออนุญาตลาไปก่อน เราพบกันใหม่ สวัสดีครับ